ตัวตัวจุกเสียบมันบ่ จุกเสียบมันบ่เพียง
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Channel สายแอบของเรานะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกัน ที่ไหนวะ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปแอบกันนะครับ ต้องแอบตามมานะถึงจะรู้นะ ตอนนี้ทั้งหมดมีห้าคัน เริ่มด้วย CBR หกห้าศูนย์ นะครับ Iron Man แล้วก็
Okay.
CBR พัน นะ ตามมาด้วย หกร้อย หำหน่อยๆ แล้วก็เอสพันด้านหลังครับพี่น้อง ว้าว อ้ายมาทิ้งกันไกลเถอะเนาะ เขาคือพากันเถียมกัน ใส่ว่าที่บ่ทิ้งกันใส่ว่าที่มีกันและกันเนาะ ตามมาทันแล้วตัวเนี่ย ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว เห็นแต่ดากไว้ไว้ครับพี่น้อง โอ้ CBR พัน RR แล้วก็ S พัน R เหมือนกันนะครับ สอง อาร์ เหมือนกันนะ R R โอ้ยช้าด้วยเนาะ เออจะบอกให้ว่าท่านผู้ชมครับ S พันคันข้างหน้านี้เป็นคันที่บริจาคยางให้กระผมนะครับ แล้วก็ Iron Man นะครับตัวนี้ อย่างสวย ตอนแรกมันบอกว่าจะขี่เบาๆนะครับสรุปว่าไม่มีใครตามผมเลย ไปแล้ว อ่ารอบตัดเมื่อไหร่วะเนี่ย เนี่ยดูดูมันดูนะครับ ดูแต่ละคนนะครับบอกว่ายางพี่กิตค่อยๆไปแล้วกันนะ ดูมันพาวิ่งครับ แล้วกูจะค่อยยังไงวะ สูก็จะมันตัวกูคักเนาะ ห้าขวบมันนี่ ตัวบานตัวเล็กหน่อยแล้วนะ คันข้างหน้าผมนะครับ CBR พัน อาร์ ตัวนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์ ช่องเขี้ยวตันซุปเปอร์เอ้ย ช่อง The Super One นะ The Super One เนี่ยเขี้ยวตันนะ เข้าไปค้นหาแกแล้วกันนะครับ แกก็ตันสมชื่อดูหุ่นแกนะ โอ้ยหมูพี่โอ้ยหมูพี่โอ้ย อ๋อโอ้ยพาค่อยไปค่อยค่อยทอใช่ไหม คือมาบอกว่าสิพามาจวด โอ้เรามองไม่เห็นเราก็เลยยืนขึ้นดูนะฮะ จิ้มดากซะว่าเฮ้ย ดากง่ายๆเป็นแต่จิ้มดีเถอะ ตอนแรกมาว่าเราเหมือนนินจานะเนี่ย โอ้ยกลิ่นเหมือนนินจา ดูตัวเองมาดีตัวเองมันยิ่งเหมือนอะไรวะ แต่ว่านินจาก็ไม่ใช่นะดูรูปร่างแกนะ เอาไงดิเอาไงดิ เอาเอาเอาข้าเขาเลี้ยวคนละหมองละทางแล้วบัดนี้ เออจะมาหาสายซ้อนกันนะ เราไปหาสายซ้อนกันเถอะ ไม่มีไม่มีนะครับไม่มีนะครับ โอ้ยโคตรดุเลย สีดำ ไปหาแกที่บ้านปะ ฮะไปหาแกที่บ้าน เอ่อกุญแจชิปอีกแล้วนะครับชิปหายทันเขาสักทีครับ มาบริจาคค่ากุญแจชิปให้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ใครใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนบอก รถพิกิตเบาๆก่อนว่างั้น ยางรถพิกิตขับเบาๆก่อนใครเป็นคนพูดวะคำนี้ พากันวิ่งมาสองร้อยบอกว่าร้อยยี่สิบ หาขั้วสัว ให้ป้อยหน่อยเถอะ เออไอ้บอกขี่เร็วท่านว่าน้ำหนามูเงียนเงียน ขี้เดียดจริงๆ
เปิดผมตาม
เนี่ย ไอ้บอกขี่เร็ว
เลยเร็ว
แล่นเท่าไหร่วะหัน สาบานว่าร้อยยี่ เจ้าเปลี่ยนเป็นไม้ติพ่อใหญ่ โอ้ หาขัวมันเนี่ย
อยู่ไหนโลตัสโอเค
มันคือท่ออะไรเนี่ย
ออกมาอยู่ไหนโลตัส
ท่อหายใจเหรอ
ท่อดูดหมู
อ๋อ น้ำอะไรน้ำกามี ได้ใส่หมวกใหม่มันก็ใส่เอาใส่เอา ก็ไม่เคยสงสารกูหรอก ยางก็เก่า ใครอยากเห็นไอรอนแมนคันนี้ ผมว่าแกน่าจะใส่หน้ากากนะเนี่ย ถ้าใส่หน้ากากเนี่ยมันโคตรเท่ โคตรโคตร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยดูเว้ย เดี๋ยวดูเฮ้ยมองตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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  มันดุชิบหายเลยเว้ย อ่ะสมทบอีกหนึ่งคันนะฮะ โอ้โอ ทำไมมันดีจังโพนทอง ทำไมโพนทองมันดีจัง ท็อป โพนทองดีไหม โพนทองดีไหม <laughs> แจ็คอยากได้คนซ้อน
สามยังไม่พอเหรอ
ใช่ น่ารักน่ารักเหรอ แค่นี้ก็เอา คนอะไรน่ารักเป็นบ้าเลย หมวกหมวกใบนี้
ทำให้ตัวเบาด้วย ทำให้ตัวเบา
เหรอ มันทำให้ตัวเบาด้วยโอ้ปานินจา มีสกอยอยู่ล้านเดียวนี่แหละ โคตรอิจฉาเลยให้ตายสินะฮะแล้วเราให้คนบ้านำมันก็จะเป็นแบบนี้แหละผมว่านะ โอ้เลื้อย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  โอ้เลื้อยเลื้อยเลื้อยไม่ไหวครับ ออกอาการเลยครับ นี่ขนาดว่าโอ้โหวอร์ม ยางมานานแล้วนะครับ เมื่อกี้ใครวะ รถ ไปครบครบ